จัดให้ตามคำเรียกร้องกับแพคเกจช่วยค่าครองชีพยุคของแพงที่นายกลุงตู่ประกาศเอง สิบ มาตรการ ทางเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดหก ล้านคน รวมถึงกลุ่มผู้ค้าหาบเร่แผงลอย อีกทั้งยังจัดเต็มคงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี ลดภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน โดยลดค่า เอฟ ที ลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการตรึงราคาดีเซลไว้ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนมาตรการช่วยเหลือผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อสกัดการปรับขึ้นค่าโดยสาร รัฐบาลช่วยจ่ายให้เป็นค่าน้ำมันเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทให้กับผู้ขับขี่ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน ทั้งนี้สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้พูดคุยกับนายเฉลิมช่างทองมาดานนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทย เพื่อสะท้อนความเดือดร้อนน้ำมันแพงโยงใยถึงเงินช่วยเหลือของรัฐบาลที่ให้เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งนายเฉลิมบอกว่าเงินช่วยเหลือดังกล่าวไม่พอเพราะแต่ละวันมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะจ่ายค่าน้ำมันโดยเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเงินที่รัฐบาลจะให้เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่ากับว่ารัฐบาลช่วยออกค่าน้ำมันวันละไม่ถึง สิบ บาท
สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนี่ถ้าถามกันตรงๆนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะครับแค่สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเพราะว่าเดือนนึงเนี่ยอย่างวันนึงเนี่ยเราก็เติมน้ำมันวันละร้อยห้าสิบร้อยสามสิบถ้าเขาจะช่วยมาสองร้อยมันก็เหมือนคนละครึ่งนั่นแหละดูดูแล้วเนี่ยถ้าในส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็มันน้อยไปอะครับเดือนละสองร้อยห้าตกวันละกี่บาทแล้ววันละสิบบาทได้ไหมเนี่ยถ้าวันละสิบบาทก็สามร้อยอ่ะมันไม่ถึงวันละสิบบาท
นายเฉลิมกล่าวอีกว่ามาตรการทั้ง สิบ ข้อที่นายกรัฐมนตรีแถลงออกมานั้นก็เพื่อสร้างภาพว่าได้ช่วยแล้วเป็นการลดความร้อนแรงของสถานการณ์น้ำมันแพงที่ทุกคนบ่นกันทุกวัน
เหมือนกับช่วยเอาภาพอะครับมันไม่ได้ช่วยแบบนั่นจริงๆช่วยให้มันมีภาพว่าได้ช่วยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเออถ้าใครไปว่าอะไรก็ผมได้ช่วยแล้วนะวินมอเตอร์ไซค์ผมช่วยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจำนวนมันไม่ได้อะครับ
และเมื่อถามว่าการช่วยเหลือมอเตอร์ไซค์รับจ้างรูปแบบไหนที่จะโดนใจคำตอบที่ได้ก็คือเป็นบัตรเติมน้ำมัน
จริงๆผมอยากให้เป็นบัตรเติมน้ำมันดีกว่าบัตรเติมน้ำมันก็สมมติว่าเติมเขาให้บัตรเนี้ยในมูลค่าเท่าไหร่มูลค่าสามพันอย่างเงี้ยก็ใครเติมมากเติมน้อยเดี๋ยวมันก็ก็หมดไปเองอย่างเงี้ยเหมือนว่าให้ให้บัตรไปเติมอย่างเงี้ยนะครับว่าโอเควินมอเตอร์ไซค์ในสองเดือนเนี้ยช่วยห้าพันบาทก็ให้เป็นบัตรนะคุณก็ไปเติมที่ปั๊มบางจากปตทอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมไปเติมทีที่เหลือผมก็ออกเองถ้าอย่างนั้นมันจะดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยก็ให้เหมือนให้แต่ให้วันหนึ่งไม่ถึงสิบบาทอย่างเงี้ย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นต่อมาตรการช่วยค่าครองชีพยุคของแพงในแบบฉบับนายกลุงตู่ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปว่าในห้วงที่จังหวะน้ำมันแพงค่าครองชีพสูงจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่